สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีก็จะพาเพื่อนๆมาชมโซนเย็บผ้าโซนทำงานของบีเนอะว่าบีมีจักรกี่ตัวแล้วก็แต่ละตัวทำงานยังไง เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ เป็น Brother นะคะ จี เอส สองพันเจ็ด เนาะ เป็นตัวแรกของ บี เลย เป็นจักรที่ใช้มาหลายปีมากๆ ดูจากสี เพื่อนๆน่าจะรู้นะคะว่าผ่านอะไรมาเยอะมากเลย จากตัวนี้เนาะ บีจะใช้เอาไว้ เอ่อ เย็บตรง ซิกแซก หรือว่ารำดุม รังดุมก็ได้นะคะ
ต่อมาตัวถัดไปนะคะเป็น e v e r a นะคะ แอล สี่ห้าศูนย์ เป็นจักรพงเอาไว้พงริมนะคะ ชายผ้ากันรุ่ย ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีตัวนี้นะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา เราสามารถที่จะพับม้วนริมหรือว่าพับริมเย็บได้นะกันรุ่ย ซึ่งจักรเย็บตรงเนี่ยตัวเดียวก็เอาอยู่ค่ะ
ต่อมานะคะเป็นจักรตัวล่าสุดที่บีเพิ่งได้มาไม่ถึงเดือนเนาะ เป็นจูกิค่ะ อันนี้เป็นจักรอุตสาหกรรมนะคะ เสียงไม่ดังเลยนะคะ เสียงเบามาก เงียบมากเลยนะคะ ไม่ต่างกับจักรกระเป๋า ตัวเล็กของเราเลยค่ะ แล้วก็ สามารถควบคุมความเร็วได้นะคะ เวลาเย็บ เดี๋ยวมาให้ดูกันเลย แล้วที่สำคัญคือมันมีไฟด้วยบีชอบ เห็นไหมคะ สามารถปิดไฟได้เวลาเย็บหรือว่าจะเปิดก็ได้ เราจะเปิดให้ไฟมันสว่างขึ้นมาก็ได้ปรับได้สองระดับเนาะ จักรอุตสาหกรรมนะคะ ก็สามารถปรับความเร็วของฝีเข็มได้นะคะ ให้เร็วมากหรือว่าช้าลงได้ตาม ผู้ใช้งานได้เลย ต่อไปนะคะก็จะเป็น ในเรื่องของตรงนี้ ค่ะ สามารถ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดู ทีละฝีเข็มได้เลยนะ ดูนะ ซึ่งทำให้เราง่ายมากเวลางานที่เราจะแบบเข้ามุมหรือว่าสุดขอบของงานนะคะ บางทีเรา เหยียบไปเนี่ยกะจังหวะไม่ถูกใช่ไหมคะ มันก็จะปรื๊ดไวเลย ซึ่งถ้ามีอันเนี้ยมันจะช่วยให้เราหยุดงานได้ก่อน แล้วก็ค่อยๆกดอันนี้ทีละอัน คือมันช่วยได้ดีมาก แล้วก็จากนี้นะคะ เวลาเราเหยียบเนี่ย ฝีเข็มจะปักให้เสมอทุกๆครั้งที่เราหยุด คือดีมากๆ แล้วที่เหลือก็คือจะเป็น โรงงานเขาตั้งจักรมาให้นะ ทางร้านตั้งจักรมาให้ ค่ะ